สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายน้อยพามาหา ขุดกอยเนาะจ้า ต้นต้นกอย ถ้าต้นกอยพ่อกลนก็สิเป็นเคี้ยแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าถ้ากอย เป็นพุ่มแบบนี้ ก็สิก้นบ่ทันใดเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ อันนี้เคี้ยเคี้ยนี่นี่ เคี้ยนี่เป็นเคี้ยขึ้นแล้ว สิออกใบ แหลมๆเนี่ยจังหน่อยเนาะ แล้วห้ามาเบิ่ง มาเบิ่งหัวเนาะ มาเบิ่งหัวกอยน้ำกัน โอ้นี่ เคี้ยนี่ไงอยู่นี่ ขึ้นบนกัน อ๋อเป็นตาหัวใหญ่แท้ เป็นหากไม้พอกบ่ โอ้ย ท้อ ปะทุปะทุ เนี่ย ตัดเลย นี่ ดี อันนี้เขาก็จะฝังไว้เนาะ ฝังไว้ ถ้าเขาบ่ฝังไว้ก็สิดับแนวเด้ อันไปมองดอยเขาเจ้าพวกคนเนาะ โอ้ยเอาสองสามเงาเท่านั้นได้กระสอบ ขุดกอยนี่ก็บ่แม่นว่า เห็นต้นสิขุดเอาโลดกับบ่ได้เด้อนะพี่น้องเด้อ ต้องให้ ถ้าเป็นพุ่มนี่มันสิบ่มีหัวเนาะจ้ะ เป็นพุ่มบ่มีหัวแต่ว่า ต้องให้เพิ่นเป็นเคียนำเนาะ เคี้ยเคี้ยใหญ่เคี้ยเป็นหนามเนาะเป็นหนามต้องใส่ถุงมือน้ำเนาะนี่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 ล่ะหัวคักหัวแหน่ได้ทุกคนนะเรื่องอันนี้คือจักหัวนี่เงาเดียวเด้นี่ยังบ่ดกอยู่นะคือว่าบ่ทันดกอยู่เด้โอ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 ้ยนี่ก็สิมีอยู่สามหัวเป็นดีอยู่เนาะอันนี้เขาก็จะฝังไว้คือเก่าเฮ็ดได้สิเอาเมียบ้านได้ละบ้านนี้เฮาอยู่ในป่าพี่เออหนักกะนักเห็นบ่นี่เห็นหัวมันหัวก่อยบ่นี่นั่นน่ะว้ายได้สองกระสอบเอาขึ้นรถบัดนี้เฮาจักหลงหลงไว้ในป่าครับจักหลงไว้แกใดแน่ไว้คนเร็วๆลงหมองลงทีบไปทั่วทีบไปเถียงหน้าบัดนี้เฮาไปเฮ็ดอยู่เถียงออกป่ามาแล้วจักมันเอากอยบดหรือบ่ว่ามันบ่เบิดละอ่องเอาไม้ใบก็หาบ่เห็นโอ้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 หัวใหญ่
หัวใหญ่กับหัวน้อย
หัวใหญ่อันนี้ยายน้อยสิเอามาปลูกไว้ในสวนเฮาอ่ะพูดนะพูดนะสิมาล่างสันตัวบัดที่นี่อันใดมีเงาแบบนี้เอาไว้ปลูกจังบ่ได้ไปหาเอาน้ำ มึงเนี่ยเหรอโอ้ยมึงเนี่ยเหรอหัวอีหยังมาโพดเถอะนี่ไหมหนูตอบให้แม่ดูมันก็สิมาล้างสักวันนั่นแหละบาทเนี่ยล้างหัวอันนี้เนาะล้างหัวออกอร่อนก่อนค่อยจังสิไปฟานหนูเอากระสอบมาให้แม่ดูนั่นอืมวางไว้นี่บ่อืมเดี๋ยวค่อยล้างอีกน้ำสอง
เพราะว่ามันขี้ตม
โอ้ เบิ่งดูล่ะเออหัวคักหัวแน่
หัวใหญ่มาก
เดี๋ยวปลูกไว้นี่ให้น้ำบัดเนี่ยอืมพ่อกระลืดกระลาดนี่แหละเดี๋ยวค่อยล้างอีกน้ำนึงเนาะเอาไปหัวมันไปปลูกนี่ได้ปะเนาะอันก้อยข้าวเจ้าเพิ่นว่ามันสีเหลืองก้อยข้าวเหนียวมันจังสีอันขาวว่าสั่นมันแม่นบ่ก้อยข้าวเหนียวนั่นจังเหนียวดีพะนะว่ามันก็ตับก็ตับก็สิมาฝานเปียกก่อนเนาะล้างแล้วก็ฝานเปียกก่อนฝานเปียกออกก็ล้างอีกกอยนี่ก็อันแปลกอยู่เด้เนาะเฮ็ดอันมีรสชาติแบบบ่คือไผเฮ็ดกินยากคนก็ยังอันเฮ็ดมากินคือเก่าอยู่ซื้อมาขายคือเก่าอยู่เนาะแต่เฮาบ่ได้ปลูกยากเนาะเกิดเองแต่ว่าก็ดูโดนไปก็สิหายากคือว่านั่นแหละ
อืม
หัวใหญ่ขันซับก็เสียดาย อยู่ใกล้ๆกับบ่ใครมีแล้วเด้เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว เบิ่งได้ล่ะมานี่เบิ่งได้ล่ะ อืม หัวใหญ่ใหญ่ ก็ต้องเสียดายเนาะเปียกเนาะ ฝานออกให้มันสุด ให้ขนมันอัน สุดขนมันเนาะ เอาเฮ็ดตอนบางไหลมันก็มุน ก็แล้วเวลาอันเที่ยเฮาสิอัน พ่อเอาขึ้นน้ำเนาะพ่อสิพ่อกิน เฮ็ดกอยตากแดดไว้ก็ได้เด้อ หน้าแล้งมามันก็สิอัน เขี้ยยุบเนาะ เขี้ยยุบก็บ่เห็น จักสิอยู่ใสแน่พันว่า โอ้ยขาวงามอยู่ หัวใหญ่ๆ ล้างเรียบร้อยมาสไลด์เนาะจ้ะ เดี๋ยวแต่ไผสิถนัดแบบใดเนาะ ไผถนัดมีดสองคมกับ ใส่มีดสองคม ไผถนัดถนัดเบี้ยวก็ใส่ไปเลย ฝาน ตอนชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แบบนี้แหละ เดี๋ยวถือ ถือเกียร์กระหดไปเองเนาะ เธอเฮาสิอัน ได้ขึ้นน้ำ กว่าจะได้กินอะไรก็ได้เออ ฝานม้วนม้วนพี่น้องเอ้ย ฝานม้วนให้ อืม เบิ่งนี่ล่ะ ตอนขาวๆตอนขาวๆงามๆยายหน่อยถนัดแบบนี้ยายหน่อยก็นำแบบนี้โดด พุ่นละผานซ้อยแล้วฝานแล้วพุ่นละเฮาเขาแช่น้ำเกลือเนาะ แบบมือแน่อยู่เด้ ระวังมือด้วย หมาละเมิดหยังน้ำ ก้อยห้องกับ แช่น้ำเกลือ ไปสามน้ำแล้วเนาะมัน ตอนนี้ เขาก็สิว่าเอาขึ้นน้ำเนาะ เจ้าขึ้นน้ำใส่ กระซ่าเลยเนาะมันไงล่ะโอ้ย อ่อนอวยช่วยอยู่ เป็นแคนคือเก่าอยู่ นี่เขานอนน้ำเกลือไว้สามคืนแล้วเนาะ นี่ยายหน่อยก็สิเอาขึ้นน้ำตัว เอาใส่กระตาเลย นอนน้ำเกลือสามคืนแล้ว แล้วก็สิมาล้างออกดีๆ สามน้ำสี่น้ำพุ่น แล้วก็สิ เอานอนเอาแช่น้ำเปล่าไว้อีกเด้อมัน ธรรมดาเพิ่นก็สิแช่น้ำเปล่าอยู่สามน้ำเนาะ แต่ถ้าไผบ่เคยเฮ็ดบ่มั่นใจ เฮาสินอน สี่น้ำห้าน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาความพอใจเฮาว่าโลดเชื่อว่า บางคนบ่เคยเฮ็ดก็ยัน ยันว่าก้อย เบื่อจังซี่เนาะ ก้อยเบื่อก้อยคันไปจังซี่ เขาสิมาล้างออก อ่อนอ้วรั่ว ล้างออกดีๆ ขาวๆ ใสๆ เสร็จแล้วไปเสื้อน้ำแกงเกลือไว้สามคืนก่อนค่อยเอาขึ้นเนาะจ้าค่อยเอาขึ้นล้างน้ำ อันนี้เขาก็แช่น้ำเกลือไว้ ครบสามคืนแล้วเนาะ ครบสามคืนแล้วมาสังเกตเบื้องน้ำเด้อ น้ำที่เขาแช่น้ำเกลือไว้มักน้ำเกลือไว้น่ะ เป็นขุ่นๆเนาะเป็นขาวๆแบบนี้น่ะ บัดนี้เขาก็สิมาล้างออก ออกน้ำทิ่มก่อน นี่น้ำขุ่นน้ำที่เขาหมักเกลือไว้สามขึ้นเนี่ยสีขาว มันเป็นขาว น้ำขาวน้ำขุ่นน้ำขั้นออกเนาะ ก็สิมาถอกน้ำใส่ไหม ก็สิมาเจ้าล้าง ล้างเอาจน ละจนว่าน้ำเพิ่นใสขึ้นละ สามน้ำสี่น้ำ เดี๋ยวเต้าใส่ใส่ตะกร้าก่อนเนาะ สามน้ำสี่น้ำจนว่าได้น้ำ น้ำที่เขาล้างกอยเนี่ย จนว่าน้ำใสพุ่นแล้วเขาค่อย เอามาแช่น้ำอีกเนาะแช่น้ำเปล่าเนาะ ธรรมดาเขาจะ หลายๆคน เป็นก็สิล้าง น้ำเปล่า แช่น้ำเปล่าไว้อีก สามคืนเนาะ แช่น้ำเปล่านี่คือเขาต้องล้างทุกเช้าเนาะจ้ะ เอาแช่น้ำเปล่าไว้แล้วตื่นเช้ามาเขาก็สิมา เช้าล้างล้างเถอะ จนว่าให้น้ำมันใส เขาก็ค่อย เอาแช่น้ำเปล่าไว้อีก จนครบสามคืน หรือว่ากันไผบ่แน่ใจบ่มั่นใจบ่เคยเฮ็ด เขาสิเอาสี่คืน ห้าคืนก็ได้เนาะจ้ะบ่เป็นหยัง เรียกว่ามั่นใจเฮาเนาะ มั่นใจว่าเฮาอั่น กอยเฮาสิบ่คันบ่เบีย เอาความมั่นใจเฮาว่าโลดบ่เป็นหยัง เฮาบ่ไปเอาสามขึ้นคือเพิ่นว่าดอก แต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดแค่สามขึ้นไปย้ายหน่อยนี่เอาความมั่นใจว่าเนาะ เพราะว่าเฮาล้าง ล้างจน กอยเฮานี่ ขาว น้ำจนใสพุ่นละ เฮาก็สิเอาลงแช่น้ำเปล่า ล้างอีกก่อน ล้างแล้วก็คมออก ก็ แช่น้ำ แช่น้ำเอาสิน้ำเกลือแช่น้ำ ได้สามขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาหมักกอยได้มัน หมักหมักให้ให้กอยนุ่มเนาะให้กอยนุ่มเหนียว เขาจะค่อยเอาไปนึ่ง ยายน้อยก็สิคมน้ำออกเบิดๆ ก็สิใส่ใบตอง ใบตองปกไว้เนาะ แบบนี้มักจักสามคืน ถ้าเรามีของหนักๆเขาก็สิเอามาวาง เอามาเต็งกอยให้กอยจืดน้ำพร้อมนะ เราจะเอาอะไรมาลองอ่ะ เดี๋ยวเด้อ หาอยู่นั่นก่อน เดี๋ยวนะ เอาอะไรมาลอง เดี๋ยวเอาคูถังนี่แหละลองเลยเอา คูถังมาลอง มาอ่านห้องมาจ้ามาอ่าน ห้องให้ มาตวงมาทับไว้เนาะ มาสิงให้กอย จืดน้ำเนาะจ้ะ ทับไปแบบนี้เลย เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ตรงนี้ให้ ให้ถังนัก ให้น้ำก้อยไหลออก เอาไว้สามคืน พอสามคืนแล้วเฮาก็จังสิไปเอาเอาไป คันผู้ใดอยากตากแดด เฮาย่านกินบ่ทันเฮาก็จะเอาไปเฮ็ดกอยตากแดดเนาะ อันนี้ ถ้าไผ อยากเอาไปนึ่งขายเฮาก็เอาไปนึ่งขายได้แต่ถ้าไผเฮ็ดกินไว้กิน เฮาการ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นไหมบ่ กะมื้อนี้กะยายน้อยกะ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยนำเนาะจ้าสวัสดีค่ะ